ช่วงนี้ซีรีส์ใช่ไหมคะ ซีรีส์ที่เพิ่งดูจบแล้วก็ชอบตอนนี้ 18 Again ค่ะร้องไห้เยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าสะท้อนเรื่องราวในครอบครัวได้ดีแบบหลายๆอย่าง ที่เรารู้สึกว่าโกรธคนในครอบครัวว่าแบบทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะโดยที่เราไม่รู้แต่ว่าทุกคนนะมีเหตุผลของตัวเองในการตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่าง เหมือนสุดท้ายก็ได้เห็นมุมมองของการใช้ชีวิตครอบครัวที่ถึงแม้จะมีปัญหาแต่ว่าเราผ่านมันมาได้เพราะว่าความรัก มีเรื่องอะไรแนะนำได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างจริงๆ <laughs> ทุกคนช่วยพิมพ์ข้อความที่คิดว่าน่ารักมากๆให้หน่อยค่ะ อยากอ่านค่ะเฮ้ยจดดีปะ แป๊บนึงนะ แก้ว อ้าว แค่แก้วก็น่ารักมากแล้วเหรอคะ อ้าว แก้วน่ารักที่สุดแล้ว <laughs> อ้าว ทำไมมีแต่ชื่อฉันน่ะ สิ่งที่น่ารักมากๆก็คือ เธอ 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 เธอไงน่ารักมาก โหยอุตส่าห์เอาสมุดมาจดนะ มีแต่ชื่อเราเหรอ ตาเล็ก <laughs> โอเค งั้นไปนอนกันเถอะทุกคน ฝันดีนะคะ ให้ทุกคนปลอดภัย จากโควิด ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆนะคะ
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับโปรเจกต์วันเกิดแก้ว BNK48 แก้วคนดี 27 ปีแล้วนะ เป้าหมายที่ 1 Gallery Cafe Green Coffee BTS สนามเป้า เป้าหมายที่ 2 Workshop and Activity Terminal 21 เป้าหมายที่ 3 Digital Billboard Terminal 21 พร้อมรับของที่ระลึกมากมาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่